แม้นพวกมารก่อกรรมทำร้าย มันเหยียบย่ำหัวใจพรากเรานี้ไกลแค้นในฤดี ถ้าแม้นมีปีกหลีกห้องขังตารางกาลี มาจับปืนวันนี้ ร่วมน้องและพี่ประจันพ้องภัย ฝากท้องทะเล ฝากสายลมผ่านภูสอยดาว ฝากหัวใจไปหา
ป้ารู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ ขออนุญาตใส่หมวกเพื่อระลึกถึงอาจารย์ค่ะ ขออนุญาตพักสักเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติ ผู้รักประชาธิปไตยและต่อต้านเผด็จการ ที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันนางปราณีด่านวัฒนานุสรณ์หรือป้าน้อย เป็นภรรยาของนายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ นายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ชื่อเดิมว่าสุรชัยแซ่ด่านค่ะ เป็นคนอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช บิดาชื่อนายกหยวนมารดาชื่อนางส้มเช้าแซ่ด่าน เกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2485 อาชีพเดิมเป็นช่างซ่อมวิทยุโทรทัศน์ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขารัฐศาสตร์ค่ะ คุณสุรชัยติดคุกมาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2524 ถึง 2539 รวมเวลาที่อยู่ในเรือนจำ 16 ปี ครั้งที่2 ระหว่างปีพ.ศ. 2554 ถึงพ.ศ. 2556 รวมเวลาอยู่ในเรือนจำประมาณ 3 ปีค่ะ และสาเหตุที่คุณสุรชัยต้องลี้ภัย เนื่องมาจากก่อเกิดการรัฐประหารโดยประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อปี 2557 คุณสุรชัยไม่ยอมจำนนต่ออำนาจเผด็จการ ถูกคดีร้ายแรงต่างๆก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม แกก็จึงลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ยังทำกิจกรรมต่อต้านเผด็จการ เช่นการเขียนบทความ วิพากษ์วิจารณ์เผด็จการผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE และ จัดรายการผ่านช่อง YouTube ชื่อรายการปฏิวัติประเทศไทยกับสุรชัยแซ่ด่าน ก็ทำเกือบเวลา 5 ปีของการลี้ภัย และ ได้ ถูกบังคับสูญหายไปจากบ้านพัก พร้อมกับเพื่อนผู้ลี้ภัยอีก2 คน คือคุณภูชนะและคุณกาสลอง เมื่อวันที่ 12 ต่อ 13 ธันวาคม 2561 เป็น ช่วงเดียวกับที่นายประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรีเดินทางไปประชุมร่วมไทยลาวระหว่าง 13 ถึง 15 ธันวาคมค่ะ ดิฉันและเพื่อนฝูงตลอดจนผู้ลี้ภัยที่อยู่ใกล้เคียงกันก็ไม่สามารถจะติดต่อบุคคลทั้ง3ได้ ไม่ว่าจะ ไปหาที่บ้านพักหรือว่าสื่อสารทางสื่อ ก็ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และเมื่อปลายเดือนธันวาคม 2561 ก็มีข่าว ชายนิรนาม3 คนถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายทารุณ มาเกยขึ้นที่ท่าน้ำโขง ริมแม่น้ำโขงท่าน้ำ3 อำเภอ ที่จังหวัดนครพนมแต่ละ ศพขึ้นห่างกันประมาณ 50-70 กิโลเมตรค่ะ มีศพแรกขึ้นเมื่อเย็นวันที่ 25 ธันวาคม และหายไปในตอนเช้าของวันที่ 26 ธันวาคม อีก2 ศพขึ้นวันที่ 27 และ 29 ธันวาคม ที่ท่าน้ำ อำเภอท่าธาตุพนมและอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม มีการพิสูจน์อัตลักษณ์จากญาติที่ หายไปก็ปรากฏว่า เป็นคุณภูชนะหรือชัชชาญบุภาวัน อีกศพหนึ่งขึ้นที่ 29 ก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นคุณกาสลองหรือคุณไกรเดชหรือเลิศ ที่หายไปพร้อมกันจากบ้านพัก ดิฉันจึงมั่นใจว่าศพแรกที่หายไปเป็นศพคุณสุรชัยแซ่ด่านนะคะ ก็เลย ไปแจ้งความที่ท้องที่ที่ศพหาย ที่ท้องที่สภ.ท่าอุเทน และไป ยื่นหนังสือขอ ความเป็นธรรมกับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ที่กรมคุ้มครองสิทธิ์ ไปให้ข้อมูลกับ เจ้าหน้าที่ UN ประจำประเทศไทย ไปยื่นหนังสือ ร้องขอความเป็นธรรมที่ สำนักนายกรัฐมนตรี สำนักตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ที่ DSI ต่อมา DSI ก็ได้ โทรศัพท์มาช่วงที่มีสถานการณ์โควิดระบาดนะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติม และอีกประมาณ1 เดือนถัดมาก็ โทรศัพท์มาแจ้งว่า ขอให้ญาติเข้าใจในข้อจำกัด ของการทำงานของเจ้าหน้าที่ เพราะว่าเหตุเกิดที่ต่างประเทศ ซึ่งดิฉันก็พยายามจะเข้าใจ แต่แล้ว ต่อมา ไปขอ ความช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นจากกรมคุ้มครองสิทธิ์ ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือเพราะว่าไม่ได้เข้าข่าย เนื่องจากไม่มีหลักฐานการเสียชีวิต หลายครอบครัวนะคะที่ว่าสูญหายไปแล้วหาศพไม่เจอก็ มีลักษณะเดียวกัน ส่วน ตำรวจในท้องที่ที่ไปแจ้งว่าศพคุณสุรชัยหายไปก็ได้ ทำสำนวนปิดคดีไปเมื่อปลายปี 2562 โดยระบุว่าไม่มีศพขึ้นที่ ท่าน้ำบ้านท่าจำปา อำเภอท่าอุเทนและไม่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ในท้องที่ นั้นในช่วงเวลานั้น ผลกระทบ ที่ดิฉันและครอบครัวต่างๆได้รับ ก็คงจะเหมือนกันตั้งแต่ มีคนในครอบครัวไปแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ก็จะถูก ริดรอนสิทธิละเมิดสิทธิ ตั้งข้อหาร้ายแรงกว่าความเป็นจริงแล้วก็ ไม่ให้ประกันตัว ถ้าให้ประกันตัวก็จะ ตั้งราคาสูงนะคะ ที่ตัดสินชั้นต้นไปก็จะยืนพื้นอยู่เหมือนเดิม อาจจะโทษเพิ่มกว่าเดิม สำหรับดิฉัน คดีที่ร้ายแรงคือบุคคลในครอบครัวสูญหายไป แล้วยังไม่เจอศพ ก็ยิ่งมีความทุกข์นะคะความทุกข์กว่า บุคคลที่ยังเห็นลูกหลานอยู่ในเรือนจำและไม่ได้ประกันตัว มีความเศร้าโศกเสียใจห่วงใยเป็นห่วง กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะคะ เครียด แล้วบุคคลเหล่านั้นก็เป็นกำลังหลักของครอบครัว เป็นหัวหน้าของครอบครัว ความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวัน ก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายพอ เพราะว่า ยังมีหนี้สินทั้งในระบบนอกระบบ ค่าใช้จ่าย แล้ว รายรับลดน้อยถอยลง ก็จึงเป็น เรื่องที่เป็นความเดือดร้อนอย่างมาก สำหรับของตัวดิฉันเองนั้น ยังมีหนี้กับทางรัฐ ก็คือ คดีที่ศาลพัทยาอีกคดีหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่า ได้ขึ้นไป ล้มการประชุมอาเซียนร่วมกับคุณอลิสมันและพวก 18 คน ถูกกล่าวหาว่าไปล้มการประชุมนะคะ ทั้งที่ความเป็นจริงการประชุมเสร็จสิ้นแล้ว และ คุณสุชัยก็ตามไป ทีหลังอีกวันหนึ่ง คุณสุชัยต้องการทำความจริงให้ปรากฏโดยการ อยากจะ บอกความจริงกับทุกท่าน นะคะได้พูดผ่านในรายการที่เคยจัดไว้ด้วยนะคะ ว่าความจริงคุณสุชัยถูกกักตัวโดยตำรวจคุมฝูงชนอยู่ที่ชายทะเล ข้างล่างนะคะ ซึ่งห่างไกลจากโรงแรมมากโรงแรมอยู่บนเขา ซึ่งทุกท่านที่เคยไปหรือว่าเคยอ่านข่าวก็คงจะทราบนะคะ คุณสุชัยก็ถูกดำเนินคดี และก็ ถูกปรับ 500,000 บาทเพราะไม่มาขึ้นศาลครั้งที่ 4 ครั้งที่ 1 2 3 ก็ยังมาขึ้นศาลอยู่ช่วงที่ถูก ขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ ส่วนครั้งที่ 4 นี้คุณสุชัยก็ได้ไปลี้ภัยอยู่แล้วก็ไม่สามารถมาขึ้นศาลได้ ศาลสั่งปรับ 500,000 บาท คุณสุชัยทราบข่าวก็จึง ได้ประสานกับ นายประกันให้ไปทำเรื่อง ขอ ผ่อนจ่ายให้ต่ำสุด คือเดือนละสัก 1,000 ถึง 2,000 บาทเพื่อที่จะไม่เป็นภาระที่หนักอึ้งของดิฉันและก็นายประกัน ศาลรับเรื่องเมื่อต้นปี 2561 ก็ได้มีคำสั่งให้นายประกันจ่ายค่าปรับเดือนละ 3,000 บาทค่ะ ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังต้องจ่ายค่ะ เป็นเวลาเกือบ 6 ปีแล้ว ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะให้หยุดจ่ายเมื่อไหร่ ซึ่งก็เป็นความทุกข์ยากของดิฉัน เพราะว่าปกติรายได้มาจากคุณสุรชัยที่เราได้ไปขายหนังสือนะคะ ขายหมวก แล้วก็คุณสุรชัยก็เป็นวิทยากรการเมือง ใครวันหรือว่า ช่วยค่าใช้จ่ายให้ไปช่วยให้ความรู้ทางด้านการเมืองก็จะไป ก็ ความตั้งใจของคุณสุรชัยก็คือ เมื่อมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ เขาก็จะได้กลับบ้านทุกๆคนมี อาจจะได้นิรโทษกรรมการเมืองนะคะ ปกติเป็นเช่นนั้น ทุกคนจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัว คุณสุชัยก็ประเมินไว้อย่างนั้น ว่าจะได้กลับมา แล้วก็ มาแก้ต่างความผิดที่ถูกแจ้งความ เท็จนะคะ คดีที่ว่าเป็นล้มประชุมอาเซียน แล้ว ก็อยากจะเขียนหนังสือนะคะ ติดคุกครั้งที่2ก็เขียนไว้แล้ว2เล่มนะคะ ยังไม่ทันจะได้พิมพ์ออกมาเผยแพร่ ก็ไปลี้ภัยซะก่อน พอลี้ภัยแล้วก็อยากจะกลับมาเขียนเรื่องที่ว่าไปลี้ภัย5 ปีนั้นมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง อยากจะมาทำโรงเรียนการเมือง ทางวิทยุออนไลน์ นะคะ ให้ความรู้กับเยาวชนและผู้ที่ สนใจค่ะ อีกอันหนึ่งที่คุณสุชัย อยากจะช่วยเหลือส่วนรวมก็ด้าน ผลผลิตทางการเกษตรที่ถูกกดราคาโดยพ่อค้าคนกลาง หรือว่าทุนผูกขาด ก็อยากจะมาเป็นสื่อกลาง ในการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างท้องถิ่นในจังหวัดต่างๆแต่ละภาค ให้ได้แลกเปลี่ยนโดยตรง หรือว่า ซื้อขายกันโดยตรง โดยราคาที่เป็นธรรม หรือว่าถ้าเป็นพ่อค้าคนกลางก็ควรจะซื้อในราคาที่เป็นธรรม ไม่ต้องกดราคาเหมือนก่อนนั้น ความฝันอีกอันหนึ่งของคุณสุรชัยที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่ดิฉันอยากจะแบ่งปันนะคะ คุณสุรชัยได้ ฝากดิฉันไว้นานแล้วก่อนที่จะมีการรัฐประหารปี 49 ซะอีกนะคะ เวลาไปเชียงเม้ง ที่ หลุมศพของพ่อแม่แล้วก็น้องชายแกที่สวนปาล์มที่จังหวัดตรัง เขาก็จะ พูดแล้วก็บอกดิฉันว่า ถ้าเราตายอ่ะ ให้เอาเถ้ากระดูกของเราไปไว้ใกล้ๆกับ พ่อแม่และน้องชายของเรานะ พอถึงตอนนี้ มันยิ่งทำให้ดิฉันเกิดความหดหู่ เพราะว่า แม้แต่ศพก็ไม่เห็น แต่ก็จะสานต่อนะคะ ก็ยังจะทำฮวงซุยไว้ใกล้ๆกับพ่อแม่และน้องชายของแก อย่างน้อยก็เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็จะทำทุกอย่างค่ะที่ว่า ตามที่แกต้องการนะคะ ถึงแม้ว่า ไอ้ตามความเป็นจริงอะมันทำไม่ได้มาก แต่อย่างน้อยก็เป็นสัญลักษณ์ ว่า แกได้ทำประโยชน์อะไรให้กับบ้านกับเมือง เป็นคนร้ายคนชั่วตามที่ทางการได้ กล่าวหาหรือไม่ ทุกครั้งแกได้ขึ้นศาลทหารนะคะ ไม่มีอุทธรณ์ฎีกา ไม่รับฟังพยานฝ่ายจำเลย ขนาดจวนผู้ว่า อยู่ห่างจากที่แกอยู่ตั้ง7 กิโลเมตร แกก็จะพูดติดตลกประจำว่าการไม่ขีดอะไรยาวถึง7 กิโลเมตร แกไปอยู่อีกที่หนึ่งจวนถูกไฟไหม้ เขาก็ไม่ให้แกเป็นคนเผา พยานก็จะชี้ พยานฝ่ายโจทก์ก็บอกว่าสุรชัยขาดี ตอนนั้นแกถูกรถชนแล้วใช่ไหมคำยัน แม้แต่แพทย์บอกว่า สุรชัยเดินไม่ได้ ศาลทหารก็ไม่เชื่อค่ะ ทั้งปล้นรถไฟฆ่าเจ้าหน้าที่ศาลไม่เชื่อ เชื่อฝ่าย พยาน โจทก์อย่างเดียว อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ ดิฉันอยากจะบอกเล่าและก็ขอรับกำลังใจจากทุกท่านนะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้รับกำลังใจจากดิฉัน ถึงทุกๆท่าน ไม่ว่าทุกท่านจะได้รับผลกระทบ ไม่มากเท่ากับพวกเราที่สูญเสียคนในครอบครัว อย่างน้อยๆท่านก็ต้องได้รับผลกระทบ ในด้าน อาชีพการงานธุรกิจ ลูกหลานของท่านรับผลกระทบอย่างไรนะคะ เศรษฐกิจในครัวเรือนหนี้สาธารณะ ที่ประเทศไทย มีรัฐประหารมา10 กว่าครั้ง หนี้สาธารณะเพิ่มมากจนไม่รู้กี่สิบเท่า แล้วก็ชั่วลูกชั่วหลานของเราจะใช้หมดเมื่อไหร่ อย่างน้อยๆ คนที่ได้เสียสละ ได้เสียชีวิตมา อย่างน้อยๆก็ตั้งแต่เหตุการณ์ 14 ตุลา 16 6 ตุลา 19 พฤษภา 53 และหลายๆครั้ง รวมทั้งน้องๆที่ทำกิจกรรมแล้วก็โดนคดีต่างๆ ได้รับการละเมิดสิทธิไม่ได้รับการประกันตัว พิจารณาโทษสูงเกินจริง สมัยคุณสุรชัยติดคุกคดีมาตรา ม.112 ค่ะ ตอนนั้นโทษ 5-15 ปี คุณสุรชัย ศาลตัดสินคดีละ 5 ปี ตอนนี้ตัดสินคดีละ 10 ปีค่ะ แล้วก็ มีอัน ที่ ผู้รักประชาธิปไตย อยากจะ สานต่อหรือว่ายังมีอุดมการณ์แน่วแน่ยังมีความศรัทธาเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยก็ขอให้ยึดมั่นต่อไปอย่าได้ละทิ้งอุดมการณ์ เหมือนกับที่ผู้ที่เสียสละแม้ชีวิตและอิสรภาพ คนล่าสุดก็ขอ พูดถึงน้องบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมนะคะ น้องบุ้งได้เขียนจดหมายดิฉันได้อ่านจำได้ว่าน้องบุ้งเปรียบเทียบผู้รักประชาธิปไตยทุกคนเป็นไม้ซีกเผด็จการนี่เป็นไม้ซุง น้องบุ้งบอกว่าอย่าได้หมดกำลังใจขอให้รวมพลังกัน แล้ว สักวันหนึ่งแม้จะไม่ได้ในรุ่นของเรารุ่นลูกหลานอาจจะสำเร็จ ไม้ซีกรวมกันก็จะอาจจะล้มไม้ซุงเผาไม้ซุงแล้ว วันที่เราได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ก็จะเกิดขึ้นค่ะ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนย่อมเป็นใหญ่ ในแผ่นดินค่ะขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
ความบาดหมาง